พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะไปหาโปรดีๆร้านดังๆอาหารอร่อยอร่อยมาจัดโปรให้ท่านผู้ชมไปใช้บริการกันนะวันนี้แนะนำ2ร้านนะครับร้านแรกนี่ผมบอกเลยเป็นโปรที่ใครที่ชอบอะไรที่พิเศษพิเศษนะครับ
ครับ
แนะนำร้านนี้เลยส้มตำคุณอ้อยนะครับร้านก็ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย5นะนิกใกล้กับเซ็นทรัลศาลายาโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเรานะครับไปถึงบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยวเราดูนะครับเขาจะจัดส่วนลดบุฟเฟ่ไม่อั้น2
ครับ ครับ
ชั่วโมงจากราคา 1,299 บาทเน็ตนะครับลดเหลือเพียง 1,199 บาทเท่านั้นนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2565 นะครับทางร้านเขาจัดให้เฉพาะแฟนรายการเรา 50 ท่านเท่านั้นนะครับที่สำคัญร้านนี้เนี่ยคุณต้องโทรไปจองเท่านั้นนะจองด่วนๆเลยนะครับต้อง booking ไปเท่านั้นนะนี่
ใช่แล้วล่ะครับและเมนูแนะนำของร้านเขานะครับหนึ่งเลยคือกุ้งแม่น้ำเผาและก็กุ้งแม่น้ำเผาชีสครับเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองเมนูที่2ครับกุ้งแม่น้ำผัดกระเทียมนั่นเองเมนูที่3ครับเป็นเซตดองเกาหลีในเซตเนี่ยจะมีปูดองแซลมอนดองกุ้งดองหอยนางรมอีกด้วยและเมนูที่4ครับเป็นเซตรวมหอยนะฮะในเซตนี้เนี่ยก็จะมีหอยเชลล์ย่างเนยมีหอยเชลล์ย่างชีสมีหอยเชลล์อบวุ้นเส้นหรือว่าจะเป็นหอยเชลล์ผัดพริกเกลือหอยเชลล์ผัดผงกะหรี่โอ้โหซุปเปอร์หอยเชลล์ปูทะเลอบวุ้นเส้นก็มีนะเมนูที่6ครับเป็นหมึกท้องแก่นึ่งมะนาวฮะปิดท้ายด้วยข้าวผัดปูบิงซูนั่นเองครับผม
แนะนำร้านนี้ใครชอบทานแบบบุฟเฟ่ที่เขาจัดไว้ให้ เรียกว่าคนที่เลือกสรรอาหารคัดสรรอาหารรู้จักว่าของอร่อยอยู่ที่ไหนไปร้านนี้เลยครับผมร้านส้มตำคุณอ้อยนะครับร้านเขาตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย
ครับ
5 อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลศาลายานะครับวันนี้แฟนรายการว่าเขาจัดโปรให้50 คนจองก็ไปด่วนเลยนะ
ใช่แล้วลดไปเลย100 บาทในเซ็ตของเขานั่นเองแค่แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว
ใช่
Around the World นะครับผม
ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย